ลูกศิษย์ของพี่เชษฐ์เนี่ยชอบเจอตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะไม่มีเจอเท่ากันบ้างเลย
อ่า
ขุนศึก ส.
ก็
เดชะพันธ์ครับต่อยวันอาทิตย์นี้
ก็อาทิตย์นี้ก็เป็นรองเยอะครับไม่มีอะไรจะเสียครับไม่มีอะไรจะเสียแล้วก็
โหแต่เล็กกว่าเขาเยอะมากอะพี่
ก็คิดโจทย์ง่ายๆก็คือว่าถ้าเกิดไม่ได้ นับไม่ได้น็อกไม่ได้น้องๆกึ่ง เรื่องของพวกนั้นก็อาจจะก็อาจจะลำบากหน่อยนะครับก็แต่ก็เต็มที่สู้อยู่แล้วครับ
กึ่งนะ อืม
เพราะหมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่า เราไม่ต้องพูดถึงว่าต่อยสูสีแล้วเพราะต่อยสูสีเนี่ยของส.เดชพันธ์ก็
<laughs>
ก็คงชนะยากอยู่แล้วนะเพราะว่าเรื่องพวกนี้ทำใจอยู่แล้ว
อืม
นะเพราะว่า ก็หลายๆไฟท์ที่ผ่านมาในเรื่องของ สูสีพูดง่ายๆก็
อืม
ชนะยากอยู่แล้วดังนั้นสิ่งที่ทำได้ก็คือโจทย์เดียวก็คงจะ
อืม
ต้องชนะไอ้ขาดได้ได้ถ้าเกิดจะชนะนะครับ
ครับรูปเกมมันจะคล้ายๆกับเจอเดชภาคินไหมพี่ช่างทองเนี่ย
ก็ไม่แน่ครับวันนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยอะไรหลายๆอย่างนะครับว่า
อืม
เผื่อจังหวะ จุด ที่เราจะทำได้เราจะสร้างโอกาสได้ดีโดยเอาครั้งก่อนมาอาจจะแก้ไขปรับนิดหน่อยนะครับโดยที่ ต้อง พุ่งเป้าแล้วก็ต้องออกอาวุธให้เน้นนะครับเน้นแล้วก็ ทำลายจังหวะเขาได้ก็เป็นไปได้ครับเพราะว่าไฟต์ก่อนเนี่ยเด็กอาจจะมองว่า ในเรื่องของการเข้าในการตีการใช้พละกำลังเนี่ยน่าจะเบียดแล้วก็เข่าหรืออะไรเราไม่ได้แพ้เขาพูดง่ายๆนะครับเราก็ เราก็ดูดีด้วยซ้ำไปหมดยกสี่เอาจริงแล้วเพราะด้วยความพยายามความตั้งใจของเด็กดังนั้นเนี่ยเราเลยลืมหมัดลืมออกอาวุธที่ว่าในลักษณะที่ ที่สร้างความกดดันให้เขาได้นะเด็กก็อาจจะไปเข้าใจโจทย์ว่า ถ้าเกิดสู้ในเราก็สู้ได้ดังนั้นก็คิดว่าก็น่าจะชนะได้นะไฟต์ก่อนตอนยกหมดยกสี่ก็เหมือนอารมณ์บรรยากาศอะไรมันมาแล้วจริงแล้วนะว่าทั้งเรื่องของราคาเรื่องของเออเราก็เข้าใจว่ายกห้าเราก็จะต่อยสบายแต่บางทีเดี๋ยวนี้มันมีอะไร
อืม อืม
พิสดารอยู่ตลอดที่ให้เห็นนะครับอยู่ๆราคาก็ข้ามไปโดยที่ไม่รู้ว่ามาจากไหนหรือวิธีการอะไรผมไม่รู้นะครับก็ทำให้เขา เป็นฝ่ายชนะแล้วก็กรรมการก็มองเห็นเหมือนกันหมดเออซึ่งไม่ได้มองให้เราเป็นฝ่ายเออมีความตั้งใจตัวเล็กขยันเดินเข้าทำ นะผมมองแบบนี้เออแต่เมื่อกรรมการก็มองอีกแบบนึงก็ก็ไม่ว่ากันก็คุณทำได้คุณก็ทำไปนะครับว่าเพราะตรงนี้ผมว่าทำใจอยู่แล้วเด็กผมเนี่ยไป ไปต่อยตรงเนี้ยเออทำใจอยู่แล้ว
อืมแล้ว
ดังนั้นก็ไฟนี้ก็ก็คงเต็มที่นะ
ครับดูจากการซ้อมยังไงพี่เรื่องร่างกายระบบหายใจอะไรยังไงเป็นยังไงบ้าง
ไอ้เรื่องการซ้อมเนี่ยไม่ต้องห่วงครับก็มั่นใจก็ดีขึ้นดีขึ้นทุกๆไฟต์นะครับเรามาต่อยกรุงเทพได้ครั้งสองครั้งนะครับมาต่อย
ครับ
ในช่องเจ็ดเนี่ยก็สองครั้งเออก็ประสบการณ์ก็ก็สอนเราก็ทำให้เราได้หาวิธีการในรูปแบบที่ที่ต้องสร้างอะไรให้มันชัดเจนมากขึ้นไงนั่นเองครับ
ครับ
แล้วต่อยแผนไหนดีพี่ไฟต์นี้ลุยเลยไหม
ก็ไม่มีอะไรจะเสียไม่มีอะไรจะ
แต่ขาต่อยหมัด
อ่าก็เหมือนเดิมอ่าแต่แต่ต่อยแล้วก็ต้องทำให้ได้เออต่อยแล้วทำให้ได้ดังนั้นเนี่ยเออมันก็ต้องเข้าจุดโฟกัสให้ได้
เหมือนเดิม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 
ครับ
แค่นั้นเองครับก็ไม่แน่ไม่แน่ครับไม่แน่อะไร
อ่า ครับ เท่าที่พี่เชษฐ์ด
เพราะบางทีตัวใหญ่อาจจะต่อยง่ายก็ได้ครับมัน
ูช่างช่างทองเนี่ย เอ่อเท่าที่พี่ดูช่างทองคิดว่าเขาโดนได้ไหม
ก็อาจจะนะครับก็มุมมองว่าถ้าเกิดเขาก็ไม่ได้ไปอะไรน้องนะครับแต่แต่คิดแบบภาษาผมเองอะบอกเออถ้าเกิดไม่นั้นก็คงจะดังไม่นานแล้วเออนะฮะ
อืม อ่า
ก็เออถ้าเกิดในระดับภูธรเนี่ยพูดง่ายๆก็คงจะไม่นั้นก็คงเป็นแชมป์ไปแล้วเออก็ก็ว่ากันไป
อ่าอาจจะมีจุดที่สามารถพลิกได้
ก็ตัวใหญ่ทำเราต่อยง่ายขึ้นก็ได้ฮะบางทีเออ
ครับ
อืม
ก็ต่อยได้แม่นขึ้นอะไรขึ้นเออไม่ต้องก็ว่าไปเพราะว่าจังหวะเขาก็คงไม่ได้ออกมาเล่นฝีมือหรืออะไรคงเข้ามาหาทะลุทะลวงดันแทงเข่ากะว่าจะน็อกเราก็ได้ก็อาจจะเป็นผลในเรื่องผลดีที่ทำให้เราก็
ครับ มีช่อง
มีช่องก็ได้ครับมันเป็นไปได้หมดครับนั้นแพงๆเออก็ก็ดีครับ
อืม
<laughs> ไม่กดดัน
ลองไว้ไม่เสียหาย
เออไม่ไม่กดดันแน่นอนในเรื่องสภาพการฟิตซ้อมไม่ต้องห่วงครับ
ครับผม
เพราะเราก็คงจะไม่ยืนคุยเล่นฝีมือคงไม่มีทางเป็นอย่างอื่นนะก็ต้องก็ต้องมีทางเดียว
ครับ
อ่า
ลุ้นหมัดลุ้นศอก
อ่า
โอเค
โอเคครับ
อ่า
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับพี่เชษฐ์ครับ
ครับครับ